อาจารย์ออสอนตัดผม KTO Academy วันนี้เอาเทคนิควันนี้เอาการซอยวันนี้เอาการทำงานในสไตล์ KTO Academy ให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆให้กับช่างเสริมสวยนะครับได้มีโอกาสศึกษาได้มีการเรียนรู้ อันดับแรกนะครับผมมีการเริ่มลักษณะของการวาง point วางจุด วางลายวางแนวในลักษณะของการ cut ในลักษณะเป็นแบบ นะครับการสไลด์หรือการตัดการวางขอบการวางลายลักษณะของการตัดลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงและรูปแบบนะครับมีความ smooth มีความสวยงาม ได้ลักษณะตามที่เราจินตนาการอันนี้ก็คือที่หนึ่ง อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือครับ KTO นะครับ ครับพอเราได้ point ได้ลายในลักษณะของ จอนได้แล้วนะครับเราก็ใช้นะครับ guideline และเกณฑ์ลักษณะจอนหรือลักษณะของแรกที่เราครับมันเป็น guideline มาเป็นหลักเป็นลายเป็นแนวนะครับในการวัดในการเชื่อมในการต่อ เพื่อให้นะครับทรงและรูปแบบนะครับมีความ smooth มีความสวยงามลักษณะของทรงครับเช่นเดิมนะครับนะ point และลายและแนวลักษณะของทรง โดยการดึงองศาโดยการตั้งฉาก นะครับการไว้การยกการวางการวางฉาก การวางลายการแนวการลักษณะของทรง เราต้องการให้รูปแบบในการทำงานเรานะครับทรงและรูปแบบ มีความ smooth มีความสวยงาม มีลักษณะของทรงมีลักษณะของ soft hair โดยการสไลด์โดยการไล่ลักษณะของการผมเพื่อมันมีคิ้วนะครับให้ดีมีความสวย และให้มีความสวยงามครับอันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์ในการ KTO Academy ที่เราเสริมสร้างที่เราพัฒนา ที่เราไขว่คว้านะครับที่เราหลักการที่เราการทำงาน ต่างนะครับให้เพื่อนๆให้กับน้องๆให้กับช่างเสริมสวยนะครับได้มีโอกาสศึกษา ได้มีการพัฒนาและได้มีการเรียนรู้ครับ ครับพอเราหลังจากที่เรามีเกณฑ์เก็บดอก เก็บลายเก็บแนวลักษณะของด้านข้างเสร็จแล้วเรามาดูนะครับเรามาเก็บทางด้านหลัง เราจะตัดลักษณะอย่างไรนะครับ ให้ดูศีรษะครับคุยนะครับจุดแรก โดยการ layer โดยการดึงโน้มโดยการโน้ม โดยการไล่ลักษณะของปลายผมหรือลักษณะของการเก็บ ลักษณะของสีผมหรือท้ายทอยเพื่อให้มัน smooth มีความสวยงาม ในลักษณะทรงในตามรูปแบบตามที่เราจินตนาการ ครับพอหลังจากที่เราได้กรอบ ได้ลายได้แนวลักษณะของด้านท้ายทอยหรือตัวคอเกียร์เสร็จแล้วเรามาสร้างความทุยนะครับโดยการตั้ง45 องศาโดยการวางตัว U ตัว V เป็นตัว arrow นะครับในลักษณะของกึ่งของการไล่ลักษณะของปากไปข้างหนึ่งเพื่อต้องการให้ทรงและรูปแบบนะครับมีความ smooth มีความสวยงาม และมีความกลมกลืนกันครับอันนี้ก็คือที่ อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์นะครับหลังจากเราได้นะครับ point และลายและแนวเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับเราใช้กฎเกณฑ์ใช้ลายใช้แนวลักษณะของทรง ตามที่เรากำหนดหรือตามที่เราวางกฎเกณฑ์ โดยการดึงองศาโดยการตั้งฉากโดยการวางลายโดยการวางแนวครับอันนี้ก็คือเป็นการทำงานในรูปแบบของสไตล์งานครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูอีกที่หนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งนะครับในการแบ่งคอย แบ่งลายแบ่งแนวนะครับโดยการตั้งองศาโดยการตั้งฉาก โดยการวางลายโดยการวางแนวโดยการลักษณะของการ วางกรอบนะครับคือลักษณะของกรอบเดียว คือเน้นลักษณะของตีนผมและลายผม ให้มีแนบให้มีความ smooth ให้มีความกลมกลืน และมีความสลวยและให้มีความสวยงามครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเน้นลักษณะของความทุยเราจะตัดยังไงครับเราจะไล่ทรงยังไงครับให้ศีรษะ หรือนะครับโครงสร้าง นะครับให้ body ให้ลักษณะรูปทรง ออกมาได้ทุยตามที่เราจินตนาการ โดยการดึงโดยการโน้มโดยการให้ลักษณะของทรงออกมาตามคาวไอเดียนะครับและลักษณะตามโครงสร้างตามรูปมงกุฎตามรูปหัวใจนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคอันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์นะครับ KTO สไตล์ที่ ครับเสร็จแล้วนะครับ ที่เดินนะครับนะการดึงการโน้มการไล่ลักษณะของปลายผม หรือการเรียงเยื่อผมนะครับโดยการเก็บการวางกรอบการวางลายการวางแนวการวางกรอบ ลักษณะของทรงโดยการกรอบหรือลักษณะของการสร้างความทุย นะครับจุดสุดท้าย ก็คือตัว half สร้างความทุย ลักษณะของทรงให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืนและให้มีความสลวยให้มีความสวยงามครับ ครับจากทรงจากลายจากแนวจากจุดลักษณะของรูปแบบครับเราจะเห็นนะครับ body โครงสร้าง รูปกรอบรูปลายของเรา มีความทุยตามที่เราจินตนาการ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูจออีกสิ่งหนึ่ง โดยการหวีผมปาดไปข้างหนึ่ง นะครับโดยการใช้หวีนะครับสไลด์ หรือซอยนะครับเพื่อเห็นจอนะครับตามรูปแบบ ตามที่เราดีไซน์นะครับ หรือนะครับตามที่เราจินตนาการ จากโครงสร้างจาก body จากลายจากแนว จากกรอบจากโซนของส่วนหน้า นะครับจอของด้านข้าง ปลายผมนะครับนะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการใช้กรรไกรนะครับว่าเราจะตัดยังไงนะครับใช้กรรไกร ไล่รับส่งออกมาได้สวยงาม มาเก็บนะครับนะมาเก็บจากปลายผม เรามาเก็บจากปลายผม เรามาเก็บลักษณะของความทุย ครับแล้วเรามาเก็บลักษณะของโครงสร้าง แล้วมาเก็บลักษณะของตีนผมนะครับให้ดู มีความ smooth มีความกลมกลืนแล้วก็มีความสวยงามนะครับนะ จากโซนของด้านจรหรือด้านคอเคียว ของด้านข้างนะครับจากความทุยของด้านหลัง นะครับจากลักษณะของ body ของรูปลักษณ์ของทรง ครับเราเน้นถึงความนะครับรูปกรอบ รูปลายรูปแนวรูปทรงนะครับออกมาให้มัน มีความกลมกลืนนะครับ หลังจากที่เราได้เสร็จแล้วนะครับนะ เราก็มาเก็บส่วนของซีกหนึ่งในส่วนของส่วนหน้า ส่วนหน้าที่นี้ก็คือการดึงผมของส่วนหน้ากลับมานะครับ ยกขายกขาให้ได้ตั้งฉาก เก็บลายเก็บแนวเก็บลักษณะของทรงออกมา ให้ปลายผมนะครับ มีความพลิ้ว มีความซอฟต์นะครับ แล้วก็มีการตั้งฉากนะครับในลักษณะของกรอบของทรง แล้วนะครับเช่นเดิมนะครับเรามาดึงผม ไว้ของจุดศูนย์กลาง เรามาวางลายนะครับของตัวเชือก แล้วมาเก็บนะครับของด้านข้าง ครับจากปีกซ้ายปีกขวา ครับเช่นเดิมกันนะครับนะ เราต้องการให้ลายและแนวเส้นผมนะครับมีความ smooth มีความสวยงาม ครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับหน้าทรงและรูปกรอบ ออกมาได้มีความพลิ้ว ความสวยนะครับ ได้ตาม step ได้ตาม section ได้วางลายของแนว ตามที่เรากำหนดนะครับจากจร จากตีนผมท้ายทอย แล้วก็จากโซน ของส่วนหน้าเสร็จแล้วเรามาเก็บปีกของกึ่งกลาง นะครับโดยการดึง โดยการตั้งฉาก ด้วยการวางลายวางกรอบของทรง ครับก็เป็นเห็นว่านะครับ กรอบและทรงนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเช็คของด้านหลัง โดยการดึงองศาโดยการตั้งฉาก โดยว่าการวางกรอบ และโดยการวางลักษณะของทรง อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือสไตล์นะครับคือแบบนี้ ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูเก็บตัวผม เก็บลายผมเก็บช่วงต่อ วางกรอบวางลายวางแนววางลักษณะของทรง ให้มีความกลมกลืนออกมานะครับ เช็คปลายผมเก็บรายละเอียด เสร็จแล้วครับนะเราก็มาเช็คอีกทีนึง โดยใช้กรรไกรหนานะครับนะ เก็บปลายผม ตามโครงสร้าง ทำสีแล้วนะครับนะ ทำ body นะครับนะดึงการเช็ค การวางกรอบ การวางรายนะครับ แล้วก็เช็คส่วนของส่วนหน้าให้มันมีความ soft นะครับให้มีความคิ้ว ให้มีความสวยนะครับแล้วก็ให้คิ้วสวยงาม เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเช็คส่วนของด้านหลัง โดยการเก็บ สร้างตัวเชื่อม ก็วางตัวกรอบ เสร็จแล้วนะครับเช็คเลย เช็คของปลายผม ครับนี้เรามาดูเทคนิคของการดรายนะครับ เราจะโอเราจะดรายแล้วเราจะจับแบ่งส่วนยังไงนะครับ เราจะจับเส้นนะครับนะ เราใส่ตัวอาหารผมใส่ตัวบำรุง ใส่ซอสการตัวเชื่อมแกนนะครับให้ทรงผม เส้นผมนะครับมีความ smooth มีความสวยงาม ครับเสร็จแล้วเราก็มาดูใส่โปรตีนใส่อาหารเสริมเปิดตัวทรีทเมนต์ การทอดกันเสียนะครับวันนี้เราใช้เซรั่ม และตัวบำรุงนะครับนะเพื่อดูแลและการจัดการ นะครับเราก็มาใส่ต้น ก็เป็นว่านะครับทรงผมสวยๆ ทรงผมเก๋ๆนะครับทรงผมเท่ๆนะครับนะ ในสไตล์อาจารย์ออสนะครับ KPO Academy นะครับเราก็ได้เอาเทคนิคของการซอยการทำสี การไล่กรอบลักษณะของทรง การวางรูปแบบของทรง แล้วก็เทคนิคนะครับนะให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆให้กับช่างเสริมสวยนะครับหลายๆคน น้องใหม่น้องเก่านะครับได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็มีโอกาสเรียนรู้นะครับ ครับวันนี้ขอสมจิตนะครับดี KPO Academy ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นวิทยานะครับเป็นความรู้เพื่อเผยแพร่เพื่อแชร์เพื่อแบ่งปันเพื่อแบ่งปันนะครับในลักษณะของการทำงานในเวอร์ชันของเรา เทคนิคความรู้ ของการทำงานในสไตล์ของ Academy โอกาสหน้านะครับ ผมมีอะไรดีๆก็จะเอาเทคนิคของการทำงานในเวอร์ชันนี้ ให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆให้กับท่านผู้ชมที่มี สวัสดีครับ โอเคนะครับนะสุดท้ายนะครับนะทรงผมที่สวยทรงผมเก๋ๆทรงผมเท่ๆนะครับในสไตล์อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KPO Academy ก็ได้จบนะครับ ครับวันนี้ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีพบกันและเจอกันอีกครั้งนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ